สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ ตอนนี้เนี่ยนักเรียนก็ได้รหัสของตัวเองไปแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะมาสอนวิธีการเข้ารหัสนะคะ เวลาเราเข้ารหัสนะคะ เราจะเข้าที่ www.168tutor.com เราจะเข้าผ่าน Google Chrome เท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นเว็บอื่นก็จะมีปัญหาในการเข้าระบบ เพราะฉะนั้นก็กดลงชื่อเข้าใช้งานได้เลย จากนั้นเมื่อเข้าใช้งานแล้วเราจะเจออะไรบ้างนะคะ เราก็จะเห็นข้อมูลของเราเนี่ยเป็นชื่อของเรา ระดับชั้นของเรา แต่อันนี้เป็นระบบของครูนะคะ ก็จะขึ้นไปเป็นจำลองเป็นนักเรียนว่าเข้าไปแล้วจะเจออะไรบ้าง จากนั้นเราก็กดตรงคลิกที่นี่นะคะ เห็นใช่ไหมคะ ปุ่มสีแดงๆ กดเข้าไปเลย เราก็เลือกระดับชั้นของเรา ตอนนี้เราก็อยู่ในชั้นของม.2 นะคะ กดเข้าไปม.2 แล้วเราก็เรียนในภาคเรียนที่ 1 แล้วก็กดเข้าไปในภาคเรียนที่ 1 นักเรียนจะเห็นว่ามันมีวิชาขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะคะ คณิตวิทยาศาสตร์ เป็นต้น วิทยาศาสตร์สังคม ภาษาไทยนะคะ ภาษาต่างประเทศ สุขศึกษา พวกนี้คือวิชาที่อยู่ในระบบการเรียนออนไลน์ ที่นักเรียนจะต้องเรียนนะคะ ในส่วนของวิทยาศาสตร์เนี่ยมันจะมีหลักสูตรเก่านะคะ สีข้างบนเนี่ยที่เป็นหลอดทดลองเป็นกล้องจุลทรรศน์นะคะ กับหลักสูตรใหม่ฉบับปรับปรุง 2560 ซึ่งจะเป็นหลักสูตรหลักที่เราจะเรียนกันในตอนเปิดเทอมนะคะ หนูจะเห็นว่ามันเป็นศูนย์ใช่ไหมแถบแดงๆเนี่ย 0% นั่นแปลว่าครูยังไม่เคยกดเข้าไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดู วิชาบางวิชาละกันที่เราจะต้องเข้าไปเรียนนะ จริงๆนักเรียนจะต้องเข้าเรียนทั้งหมดนะคะเดี๋ยวครูลองภาษาไทยก่อน กดเข้าไปแล้วในแต่ละวิชาเราจะเจออะไรบ้างนะคะ เราจะเจอรายละเอียด ของวิชานั้นๆ เช่นคำอธิบายรายวิชา ตัวชี้วัดและสาระการเรียนรู้แกนกลาง นะคะ โครงสร้างรายวิชาพวกนี้ ก่อนอื่นที่ เราจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ เราจะเห็นว่ามันจะมีชื่อหน่วยการเรียนรู้ที่เท่าไหร่ ชื่อเรื่องอะไร แล้วทุกครั้งเลยก่อนที่เราจะทำอะไรนะคะ เราต้องทำแบบทดสอบก่อนเรียนก่อน เราก็ทำการทำแบบทดสอบก่อนเรียนไปนะคะ แล้วอย่าลืมกดส่งคำตอบทั้งหมด เดี๋ยวครูจะลองทำให้เราดูก่อนนะคะ ทำแบบไม่คิดนะคะ จะได้เร็วเนาะครูก็จะดิ่งกอให้หมดเลย ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะ ไม่ต้องทำตามครูก็วัดตามที่เราสามารถจะทำได้นะคะ ตอนนี้เนี่ยอินเทอร์เน็ตก็ไม่ค่อยจะเร็วเท่าไหร่ ครูก็ดิ่งกอหมดเลยนะคะอ๋อ สักครู่นะคะ เวลาเรากดเนี่ย ทำแบบทดสอบก่อนเรียนทุกครั้ง ทุกครั้งนะคะ เราจะต้องกดบันทึกคำตอบด้วย สมมติข้อที่1ตรงนี้ครูเลือกกอไก่ ครูต้องกดสีเขียวบันทึกคำตอบ รอสักครู่นะคะ อินเทอร์เน็ตของคุณครูเร็วมากเลย แล้วก็กดไปเรื่อยๆนะคะ สมมติเราเลือกกอไก่แล้วเราอย่าลืมกดบันทึกคำตอบทุกครั้ง แล้วคุณครูขออนุญาตสมมตินะคะ สมมติว่านักเรียนเนี่ยทำครบ10ข้อและกดบันทึกคำตอบแบบนี้ทุกข้อนะคะ เราก็จะทำเมื่อถึงข้อสุดท้ายเนี่ยเราก็จะทำการกดส่งคำตอบทั้งหมด ไปเรื่อยๆนะคะ กดส่งคำตอบทั้งหมด สีฟ้าๆตรงนี้ คะแนนของนักเรียนทั้งหมดเนี่ยก็จะถูกส่งเข้าสู่ระบบของครู ผู้สอนประจำวิชานั้นๆ ว่านักเรียนได้แบบทดสอบก่อนเรียนเนี่ยเท่าไหร่ นะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วครูก็คำหมดเลยแล้วกัน <laughs> นักเรียนจะได้เห็นนะว่าคะแนนมันจะไปปรากฏในระบบ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละวิชามันก็จะมีรูปแบบการเข้าเรียนแบบนี้นะคะ มีสื่อการเรียนการสอนที่อยู่ในแต่ละเนื้อหาวิชา ที่สามารถที่จะอธิบายให้เราเข้าใจได้ในระดับหนึ่งนะคะ ก็ถือว่าเป็นระบบที่เอาไว้ใช้ในการปูพื้นฐานก่อนเปิดเทอม มันกดไปเรื่อยอย่าลืมนะคะว่าเวลาเราเข้าสู่ระบบ Visual School Online แล้วเนี่ยเราห้ามกดย้อนกลับโดยใช้ระบบของมือถือเรานะ มันจะต้องกดในเว็บของตัวมันเองเท่านั้นนะคะ ไม่งั้นเนี่ยข้อมูลที่เราทำมาทั้งหมดจะหายไปเลย ยกตัวอย่างเช่นครูกำลังทำแบบทดสอบก่อนเรียนตรงนี้แล้วครูไปเผลอกดแบ็คข้างล่างเนี่ยเห็นไหมข้างล่างสุดนะคะ ที่มันเป็นสามเหลี่ยมหันซ้ายเนี่ย ถ้ากดปุ๊บทุกอย่างที่ครูทำมาเนี่ย หายหมดเลย ต้องทำใหม่นะคะ เพราะนั้นเวลาเราจะกดย้อนกลับเราให้เรากดในหน้าเว็บของเขาเท่านั้น ใกล้แล้วนะคะ ข้อ7แล้วครูก็ดิ่งไปที่กอไก่เท่านั้นนะ ห้ามลอกเลียนแบบนะ เพราะว่าครูทำเพื่อจะสอนเรานะคะ ข้อ9อย่าลืมนะ ต้องกดบันทึกคำตอบทุกครั้งเวลาที่ทำ กดบันทึกคำตอบมันก็จะครบ10ข้อแล้ว จากนั้นบันทึกแล้วยังไงต่อนะ อย่าลืมว่าต้องกดส่งคำตอบทั้งหมดด้วย สีฟ้าๆตรงนี้นะคะ กดส่งคำตอบ แล้วก็จะขึ้นมาว่าถ้าท่านกดไปแล้วมันก็จะกลับมาแก้ไข ไม่สามารถกลับมาแก้ไขได้กดยืนยันนะคะ เขาก็จะมีผลการสอบขึ้นมา แจ้งเราเลยว่าเราได้เท่าไหร่กี่คะแนนนะคะ ถ้าได้น้อยก็ไม่ต้องเสียใจไป เพราะว่าเรายังไม่ได้เริ่มเรียนเลย โอ้โหครูตอบดิ่งกอไก่นะครูได้ตั้ง1คะแนนนะคะพวกเราอย่ามาดิ่งเหมือนครูนะไม่ได้นะ จากนั้นเนี่ยครูก็ได้ทำแบบทดสอบก่อนเรียนแล้ว ต้องทำยังไงต่อเราก็ต้องเรียนใช่ไหมคะเราก็จะกดเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนว่ามีอะไรบ้าง หนูจะเห็นว่ามันมีจุดสีเหลืองสีแดงสีเขียวใช่ไหมถ้าเป็นขึ้นเป็นจุดสีแดงนั่นแปลว่าหนูไม่สามารถกดเข้าไปได้เลยนะ มันจะขึ้นแบบนี้นะคะกรุณาเรียนเนื้อหาก่อนหน้าให้จบก่อน เพราะฉะนั้นไอ้ก่อนหน้านี้ก็คือหนูต้องเข้าไปอ่านมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดก่อน ว่ามัน เป็นยังไงบ้างไอ้เนื้อหาตรงนี้ที่เราต้องเรียน จากนั้นอย่าลืมจะกดออกจากหน้านี้อย่ากดออกโดยใช้มือถือนะ โดยใช้ระบบมือถือค่ะให้กดออกในหน้าเว็บเนี่ยเห็นคำว่าออกจากบทเรียนไหมเพราะฉะนั้นหนูต้องกดออกจากบทเรียนแล้ว ทุกครั้งเวลาหนูกดออกจากบทเรียนเนี่ยมันจะมีการบันทึกเวลาในการเข้าใช้อย่างตรงนี้ครูเข้าไปแค่18วินาที หนูคิดว่าคนปกติเนี่ยอ่านบทนี้18วินาทีเนี่ย มันเป็นเวลาที่เหมาะสมหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเวลาคุณครูเขาตรวจเช็คเนี่ยเขาก็จะดูจากเวลาของเราด้วยนะคะว่าเราเข้าไปอ่านเนี่ยเราใช้เวลาได้เหมาะสมไหม จากนั้นเราก็กด บันทึกเวลาเรียนและออกจากบทเรียนเขาก็จะบันทึกเวลาให้เรา จากนั้น หนูจะเห็นว่าไอ้มาตรฐานการเรียนรู้เมื่อกี้นี้มันเป็นสีส้มใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นสีเขียวแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ไปเรียนในบทเรียนถัดไปก็คือการสร้างคำสมาสเป็นต้น หนูก็กดเข้าไปมันก็จะมีอยู่2ช่องให้เลือก นะคะ เป็นเนื้อหาเรื่องที่เราจะเรียนแล้วก็กดเข้าไป ก็มีเนื้อหา ทั่วๆไปนะคะ เนื้อหาให้เราศึกษา แล้วสมมุติเราหุ้ยอันนี้ไม่เข้าใจเลยคุณครูคะทำยังไงดีเขาก็มีตัวช่วยให้เรานะคะ เป็นวิดีโอ หนูจะเห็นว่ามันเป็นเครื่องหมายวิดีโอนะคะ ก็กดเข้าไป มันก็จะเป็นวิดีโอของเรื่องนั้นๆเช่นตรงนี้มันเป็น เรื่องภาษาบาลีและสันสกฤตก็กดวิดีโอเข้าไปก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับบาลีและสันสกฤตเหมือนกัน ก็จะช่วยอธิบาย เหมือนเป็นครูออนไลน์นะคะคำสมาสก็จะมีวิดีโอของคำสมาส ช่วยอธิบายเป็นต้นนะคะสามารถช่วยให้พวกเราเรียนได้ อย่างครบถ้วน นะอันนี้ก็สาธิตเฉยๆขออนุญาตนะคะกดย้อนกลับ กดออกจากบทเรียนมันก็จะบันทึกเวลาให้ครูใช้เวลาในการอ่าน52วินาที ซึ่งก็น้อยเกินไปนะเพราะเวลาเราเข้าใช้จริงๆเราก็ไม่ควรจะใช้เวลาน้อยขนาดนี้ จากนั้น แล้วก็เรียนเนื้อหาอื่นๆถัดไปจนกระทั่งครบทั้งหมด และเราค่อยมาทำแบบทดสอบหลังเรียน และจะต้องผ่านเกณฑ์ 50% ด้วย สมมติมี 10 ข้อหนูก็ต้องผ่าน 5 ข้อ ถ้าไม่ผ่านทำยังไงกลับมาเรียนใหม่ค่ะ จนกว่าจะได้คะแนนเกิน 50% แล้วค่อยไปทำหน่วยอื่นถัดไปก็เหมือนเดิม ใช้วิธีการเหมือนเดิม เข้าสู่บทเรียนทำเหมือนเดิมนะคะ มีกี่หน่วยก็ทำให้ครบ จากนั้นพอครบหมดแล้วนะคะ เราก็มาทำแบบทดสอบปลายภาคกัน ว่าเราสามารถผ่านเกณฑ์ได้ทั้งหมด 50% ไหม ถ้าหมดแล้วก็คือถือว่าจบแล้วนะคะ ก็เราทำแค่เฉพาะเทอมหนึ่ง อันนี้ก็จบวิชาภาษาไทย คะแนนเราก็จะเข้าสู่ระบบของคุณครูที่เขาดูแลในวิชานี้นะคะสมมุติอยากดูผลการเรียนแล้วก็กดที่ขีด3ขีด กดไปที่ผลการเรียนของเรา อันนี้ต้องเลือกนะ เมื่อกี้เราทำภาษาไทยไปใช่ไหม กดม.2 ภาษาไทย เทอม1 ดูซิว่าผลการเรียนเราถึงไหนแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นมาให้เราเช็คได้ นอกจากนี้ผู้ปกครองก็สามารถที่จะตรวจเช็คของเราได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ช้านิดนึงเด็กหญิงนางสาวศิลวินีม.3 ตอนนี้ในวิชาภาษาไทยมันก็จะขึ้นมาเลยว่าครูเข้าเมื่อไหร่คะแนนที่สอบที่ดีสุดของครู1คะแนนเต็ม10แล้วก็มีการจัดอันดับด้วยนะคะ มีรายละเอียดทั้งหมดแหละค่ะ ลองศึกษาดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วก็จะขึ้นแจ้งว่าครูยังไม่ได้ทำอะไร ครูเข้าเรียนอะไรไปแล้วเป็นต้น ซึ่งครูประจำวิชาเขาก็เช็คได้เหมือนกันว่านักเรียนเข้าถึงตรงไหนแล้วนะคะ มานี่คือใน1วิชาเนาะ ซึ่งทุกวิชามันจะมีรายละเอียดเหมือนกันทั้งหมด ถ้าเราจะเปลี่ยนวิชากดหน้าแรกนะคะ กดภาคเรียนที่1เหมือนเดิม จะทำวิชาอื่นเราก็กดเลือกเหมือนเดิม จะทำวิทยาศาสตร์เราก็กดเข้าไป ให้ทำในหลักสูตร 2560 นะคะย้อนใหม่เนาะ เลือกวิชา มันจะมีวิทยาศาสตร์2อันให้หนูกดฉบับปรับปรุง 2560มันก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ทำแบบทดสอบก่อนเรียนก่อนทุกครั้ง เข้าสู่เนื้อหาบทเรียน เป็นต้น อันนี้คือเราต้องใช้แบบ 2560 นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครูอธิบายคร่าวๆก่อนเพื่อให้เราทราบว่า